หลังจาก อี พี หนึ่ง เราเห็นชีวิตของเขาจากบุรีรัมย์ร้านดังจนคนแห่ต่อคิว แต่เมื่อโควิดมาทุกอย่างกลับตาลปัตรแล้วเขาจะผ่านมันไปอย่างไร มาดูกันเลย
เขาเปิดร้านอาหารเล็กๆ ในซอยสุขุมวิทด้วยเงินลงทุนแค่หลักพัน แต่เพราะใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่คัดวัตถุดิบวันต่อวัน คนที่มาชิมน้ำซุปต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยจนต้องกลับมาอีก ในเวลาไม่ถึงเดือน ลูกค้าแน่นร้านตั้งแต่เที่ยงยันค่ำยอดขายแต่ละวันพุ่งทะยาน จนเขาเริ่มคิดว่า เส้นทางนี้คงราบรื่นต่อเนื่อง แต่แล้วปลายปี โควิด สิบเก้า ระบาดหนักทั่วกรุงเทพ ผู้คนเริ่มกลัวออกจากบ้าน บางคนไม่ยอมเดินเข้าร้าน วัตถุดิบราคาพุ่งสูง บางอย่างหาซื้อไม่ได้เลย จากร้านที่เคยครึกครื้น กลายเป็นร้านสี่เหลี่ยมโล่งๆ ไม่มีลูกค้า เขานั่งมองสภาพร้านที่เคยคนแน่น ยืนพิงผนัง ดวงตาเปื้อนน้ำตา เพราะรายได้หลักหายไป เงินจ่ายค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟยังคงเข้ามาไม่หยุด แม้ทุกเช้าจะมีแสงแดดลอดผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องครัว แต่วันนี้กลับไม่อาจอุ่นหัวใจเขาได้เหมือนเคย เพราะเสียงเครื่องกรองกาแฟ ไม่อาจกลบเสียงความเงียบของร้านที่เคยคึกคักได้อีกต่อไป เขายืนมองกระดานวางเมนูว่างเปล่า ทุกอย่างที่เคยแข็งแรง เริ่มสั่นคลอน เหมือนชีวิตกำลังถูกพายุคำเรียกเก็บท่วมทับ หัวใจดวงนี้แทบระเบิดออก เมื่อรายรับที่เคยนับพัน หายไป กลายเป็นตัวเลขศูนย์ที่นับซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขารู้สึกกลัว รู้สึกสิ้นหวัง แต่ลึกลงไปในใจ ยังมีเสียงอ่อนโยนของแม่ที่คอยกระซิบเตือนเสมอว่า ลูกแข็งแกร่งกว่าที่คิดไว้เสมอ ด้วยความระคนระหว่างความเหนื่อยและความหวังเพียงหยดเดียว เขารีบบีบโทรศัพท์เข้าหู เตรียมเอ่ยคำพูดแรกออกไปหาแม่
แม่แม่ ลูกไม่ไหวแล้วแม่จ๋า ลูกเหนื่อย ลูกท้อเหลือเกิน แรงที่มีเงินที่เก็บมา ไม่เหลือเลยแม่ ลูกขอโทษแม่จ๋า
ลูกเอ๋ย แม่รู้ว่าลูกเดินทางมาลำบากแค่ไหน แม่ยังจำได้ว่า วันก่อนลูกบอกแม่ว่า ไม่มีใครเชื่อว่าลูกจะทำได้ แต่แม่อยากให้ลูกจำไว้เสมอว่า ต้นกล้าที่ล้มลุก ลำต้นอาจโคลงเคลงในพายุ แต่ยิ่งลมแรง ยิ่งฝึกให้มันยืดหยัด ลูกกำลังกลายเป็นต้นกล้าคนสู้ชีวิตที่แข็งแกร่งขึ้นในทุกย่างก้าว แม่เชื่อในความพยายามของลูก แม้โลกจะดูโหดร้าย แต่ความรักของแม่จะเป็นสายใยที่ให้ลูกไม่หลงทาง ลูกอย่าท้อ อย่าหวั่น เพราะหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ จะกลายเป็นแรงผลักดันให้ลูกเดินต่อจนถึงฝันของตัวเองได้ เมื่อ
เตรียมพบกับบทต่อไปเร็วๆนี้